สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมอจะพามาเล่น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าตกลงเราเป็นอะไรกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะคลุมเครือนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่รู้สถานะนะคะ ไม่รู้เขามองเราเป็นอะไรในชีวิตเขานะคะ เป็นคนรักเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน โอ๊ย ไม่รู้ ความสัมพันธ์อีหยังวะ อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อ่ะ มาเลือกนะคะ กองที่1กับกองที่2นะคะ เปิดกันสดๆไปโลดนะคะ อ่ะ กองที่1กองที่2นะคะ ดูซินะคะ card กองที่1นะคะ ผู้หญิงสวยงามนะคะ ว้าว ใบที่2ก็คล้ายๆเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ แต่หมวกเป็นดอกไม้นะคะ เพื่อนๆเลือกอันที่ดึงดูดสายตา ดึงดูดหัวใจเพื่อนๆที่สุดนะคะ เล่นกันขำๆ เล่นกันเพลินๆนะคะ เล่นแล้วก็อย่าไปซีเรียสนะคะ เล่นแล้วก็หัวเราะตลกขบขันนะคะ เอา energy ดีๆไปเด้อนะคะ อ่ะ กองที่1นะคะ เริ่มใบนี้ก่อนนะคะ เริ่มจากใบนี้ก่อนนะคะ มาดูว่าความสัมพันธ์นะคะ อ่ะ เป็นยังไงนะคะ ใช้ card The Oracle นะคะ Tarot นะคะ แล้วก็ The Romance Angel นะคะ แล้วก็ดูนะคะ <coughs> Islands Time Wellness นะคะ Islands Time Wellness นะคะ 3สำรับนะคะ มาดูเริ่มเลยกองที่1นะคะ กองที่1 ใครเลือกกองที่1ยกมือขึ้นนะคะ พิมพ์ลงไปใต้คลิปไวๆ <laughs> ขอส่องหน่อย ใครเลือกกองที่1นะคะ หมอกองไหนวะ หมอกองที่2แล้วกันนะคะ หมอกอง <laughs> เอานะคะ เลือกขำๆไปอย่างนั้นแหละค่ะ เลือกเป็นเพื่อนเพื่อนๆนะคะ กองที่1นะคะ 1 2 3นะคะ <coughs> ลุ้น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 นะคะ เขามองเราเป็นอะไร ตกลงเราเป็นอะไรไง ความสัมพันธ์อีหยังวะ กองที่1นะคะ 1 2 3นะคะ อีกชุบนะคะ อีกนิดนึงนะคะ 3ใบนะ Island Time Wellness นะคะ พักผ่อนหย่อนใจที่ Islands นะคะ ที่ อุ๊ย <laughs> 1 2 3 ไปแอบส่องของเขาเฉยเลยแม่หมอนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ กองที่1จ้านะคะ The Hangman แล้วก็1ดาบ The High Priestess ความสัมพันธ์นี้นะคะ แม่หมอมองว่าเป็นความสัมพันธ์แบบลึกลับซับซ้อนซ่อนเร้นไม่กล้าเปิดตัวนะคะ มันมี The High Priestess แล้วก็ The Hangman อยู่ในนี้นะคะ แต่นะคะไม่ใช่ว่าอนาคตจะไม่ได้เริ่มต้นนะคะ แต่ตอนนี้มันคลุมเครือนะคะ มันคลุมเครือมาก มันอีหยังวะ ตกลงฉันเป็นอีหยังวะในชีวิตเธอ นี่นะคะ The High Priestess The Hangman บอกไผก็บ่ได้ เดินจับมือกันก็บ่ได้นอนคุยกันอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ let your friend help you นะคะเขาบอกว่าให้เพื่อนๆช่วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเขาบอกว่า <coughs> calling in your soulmate นะคะ ในอนาคตก็อาจจะเป็น soulmate แล้วก็ได้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ เป็นเสียงเรียกจาก soulmate นะคะ เสียงเรียกร้องจาก soulmate นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มี passion ต่อกันมากนะคะ พิศวาสบาดใจนะคะ แล้วก็ the golden mirror นะคะ คนสองคนเป็นกระจกสะท้อนกันและกัน มองเห็นกันและกันนะคะ แล้วก็ <coughs> not today หนูบอกแล้ว it's not today ไม่ใช่วันนี้นะคะ เห็นไหม not today ไม่ใช่วันนี้นะคะ แต่อนาคตบ่แน่เด้อจ้านะคะ เจ้าสองคนอาจสิได้เป็นเนื้อคู่กันในอนาคต แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ ความสัมพันธ์มันยังคลุมเครือ มันยังอิหยังวะอยู่นะคะ แล้วก็นะคะ Heart with a key นะคะ กุญแจหัวใจนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาเปิดกุญแจหัวใจเพื่อนๆก็ได้เด้นะคะ มีความเป็นไปได้ เออ มาดูกองที่สองไสล่ะกองที่สอง กองที่สองของแม่หมออยู่ไสล่ะ เอ้า ไปเอาการ์ดกอง งามไส้ หาไม่เจอ กองที่สองเออ อยู่นี่เห็นแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครเลือกกองนี้ มา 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 มาลุ้นกันนะคะ ใครเลือกกองนี้นะคะ มาลุ้นกันเด้อ <coughs> อย่างละ3ใบนะคะ อ้าวหมุนมีตีแหลกไปหมดแล้วบัดนี้ หมุนมีตีแหลกไปหมดเลยตอนนี้ สักครู่นะคะเพื่อนๆนะคะ เนื่องจากว่าการ์ด busy มากนะคะ การ์ดยุ่งมากนะคะ ตอนนี้การ์ดสะสมปนเปกันไปหมดนะคะ เพื่อนๆหัวเราะรอก็ได้นะคะ <laughs> หัวเราะรอก็ได้นะนะคะ 3ใบนะคะ one two three นะคะ แล้วก็ The Romance Angel 3ใบนะคะ กองที่2มาลุ้นกัน ความสัมพันธ์เป็นอีหยังนี่ เรากับเขาเป็นอีหยังกันวะ เป็นอีหยังกันวะ 3ใบ one two three นะคะ และก็ The Oracle Card 3ใบนะคะ The Oracle Card 3ใบ สับดีๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะออกมาแบบว่า เหมือนกันกับกองแรก อีกนิดนึง ชึบนะมา 3ใบนะคะ 1 2 3 อุ๊ยลุ้นนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ความสัมพันธ์อีหยังนี่ ชึบ เอ้ย ความสัมพันธ์ที่เฝ้ารอที่ห่างไกลกันนะคะ ไพ่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็เราเป็นหนึ่งเดียวในใจเขานะคะ แต่เรากับเขาอยู่ห่างไกลกันนะคะ เหงามาก ว้าเหว่เดียวดายมาก ความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนแบบรักกัน คู่กันเห็นไหมนะคะ เขาเป็นคู่กันนะคะเนี่ยนะคะ คิงถือไม้เท้ากับควีนถือไม้เท้านะคะ เป็นคู่กัน แต่ยังไม่ได้ลงเอยกันตอนนี้ เหมือนยังอยู่ห่างไกลกัน อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้บนโลกใบนี้นะคะ <laughs> หรือว่ารักกันคุยกันแต่ว่าไม่สามารถแตะต้องกันได้ จับก็บ่ได้บายก็บ่ได้ คุยกันอย่างเดียวนะคะ แล้วก็separation เคยเลิกลากันนะคะ เคยแยกกัน หรือว่าตอนนี้เรากับเขาห่างกัน separation กันอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เหมือนกับไพ่นี่เลยนะคะ เหมือนกับไพ่ The Oracle เลยนะคะแม่หมอพูดออกมาโดยที่ยังไม่ได้เห็น card ใบนี้นะคะ separation มานะคะ เรากับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแยกกัน แล้วก็เฮ้ย reconciliation คู่แท้จากอดีตชาติ ทุกคนเห็นไหมคะหนูบอกว่านะคะไพ่ The Oracle เรากับเขาเป็นคู่กัน แต่ยังไม่ได้ลงเอยกันยังไม่ได้แบบนอนนอนด้วยกันทุกวัน Reconciliation นะคะ เป็นคู่แท้จากอดีตชาติ สุดท้าย very soon เร็วๆนี้ <laughs> โอ้ยม่วนอยู่ผู้เดียว อ้าวตายแล้วอัดคลิปไปหัวอยู่ผู้เดียวนะคะ very soon เร็วๆนี้นะคะ เราจะได้มีโมเมนต์โรแมนติก feeling หวานแหววกับเขา โอ้ยตายแล้ว ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ clock <laughs> รอเวลาได้เลย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> เอาม่วนอยู่ผู้เดียวอีหลีนะจ๊ะ soulmate เอากดอยู่นี่แหละกระดิ่งระวังหูหนวกนะคะ ตอนที่หนูกดกระดิ่งระวังลดเสียงลงนิดนึงนะคะ ตึ้งแห่งกันเลย <laughs> หนูเลือกกองนี้นะคะ soulmate แล้วก็ engage ring เพื่อนๆดูนะคะ แหวนแต่งงาน soulmate มั่นหมายเรากับเขาเป็นคู่กัน เราเป็นเนื้อคู่กัน